เป็นคนเรื่องมากจะไปไหนทีต้องสวย
เออ
จะแกล้งไงจังบอลลูกอ่ะบีบแต่อยู่นะมวยเกิดโมโห แล้วเป็นคนที่ตื่นแต่เช้าโอ้โหถ้าไปทำบุญนี่สำรับต้องเรียบแล้วหกโมงเช้าอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแต่งตัวไม่สวยก็ต้องเสร็จก่อน นี่ผมสวยนะคะดูนะคะรอนสวยมากนี่หยิกเองนะเนี่ยโอ้โห วอลลุ่มมาก เดี๋ยวเราก็จะมาซอยทุยเหมือนเดิม ข้างๆเราก็เอาสั้นหน่อยก็ได้เอาแนบหูไปเลยแต่ว่าไม่เปิดเนาะถ้าไม่งั้นมันยาวไวเพราะผมตรงเนี้ยมันมันยาวไม่ได้มันจะเด่น ร้อนรอมันคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวให้มาก่อนทำมึงเจอกันแน่ อันนี้เราก็จะมาซอยกันแล้วนะคะ
แม่ค้าคุยเก่งก็ดีไม่เหงา
ไม่ไม่เหงาดีโอ้โหบางคุยอย่างนี้แหละถ้าไม่คุยก็หลับ
เนี่ยอยู่บ้านก็หลับไปแล้วนอน
หลับนอนตรงนี้แหละบางคนว่าหุ้ยนอนอ้าวจะไปทำอะไรแล้วไปพักผ่อนบ้างสิ บางคนก็ใช้คำพูดที่น่ารักทักทายบางคนก็โอ้โหพูด นอนจนอ้วน <laughs> นอนผอมก็มีมีกินอีกหาว่าอีก
นอนจนพ่อม
เหม็นสาบแล้วเนี่ยรอมันคนเดียวด้วยกัน
คนนานๆเจอว่าอะไรไม่ยอมแก้อยู่อย่างนี้เองอะไรนะ
เนี่ยคนอวบอะมันดีอย่างหนึ่งหน้ามันไม่ค่อยเหี่ยว
จริงๆนะ เออเขาบอกว่าอะไรหกสิบแล้วตีนกายังไม่มีไม่เมออะไรเขาบอกว่าเออ
หน้าเป่งขนาดนั้น
ทำไม เขาคนแบบรุ่นรุ่นเดียวกันนะเขาแก้ไปยันไหนกันแล้ววะฟันฟางหักหมดแล้ว
เออนี่ฟันยังเมื่อ
นี่ก็นี่
ฟันยังเต็มอยู่
อืมนี่นะ
ห้าสิบห้าแล้วฟันเต็มเป๊ะ
วันนั้นไปฟังพระวังดงว่าโอ้โหนี่อายุเท่าไหร่
อิ่มไปหมด
บอกว่าหกสิบอะไรมองไม่แก่เลย
อืม
น้องเนี่ยแก่งักแล้วว่างี้นะ
อืมอืมอืม เนี่ยสวยเนี่ยดูอะไรซอยเงี้ยสวยไหม
เออ เออ
ซอยทุยสวย
ทำ
นี่ใส่น้ำมันอะไรหอมหอม
อ๋อไอ้ ยาสระผมของเพื่อนทำมาเข้ามาให้
โอ้ หอมเนาะ
เนี่ย
มันมีใบเตยมีอะไรนะสมุนไพร
เออเนี่ยกลิ่นหอมของสมุนไพร เขาบอกตอนไอ้นี่กินดีไหมเหรอตอนเนี้ย อะไรวะ ให้กินเนี่ยหนูก็กินไอ้เนี่ยใบม่อนน่ะ
อ๋อเอาเอามาทำไงชา
โอ้ผู้พันเขาทำ YouTube อ่ะ ใบมอนแล้วก็เอาไอ้นี่ใบเตยต้มโหดีมากๆลองเข้าไปดูดิ
เลย กินแกงอะไรแก้ม
สมุนไพรตรงนั้นมันแก้ที่สารพัดโรคแล้วผิวพรรณก็ดีไม่เหี่ยว
อืม นะ
จากจากแรกนะผู้พันอ่ะหนังหัวดำเดี๋ยวนี้หนังหัวขาวผิวพรรณดีกินแล้วดีเนี่ยต้มเหมือนกับว่าเก็บมาห้าใบเราก็ต้มหนึ่งสามวันพอพอเจือจางแล้วเราก็ทิ้ง
อืม อ๋อ
ทิ้งแล้วเราก็ต้มใหม่ไอ้ใบหม่อนไอ้ใบเนี่ยไอ้ใบบอนเบอรี่เนี่ย
ไม่เมื่อก่อนเขากิน
ที่บ้านเยอะแยะเลย
เป็นเคี้ยวเคี้ยวเฉยๆ
นั่นแหละคุณพี่ วันนั้นก็บอกคุณครูไม่เหรอ เออนั่นแหละต้มยัง
ใช่
ไปต้มเราจะรู้ว่าดี
ใบม่อน
ใบม่อนกับอะไรนะ
ใบเนี่ยมันหอมดีใบเตย
อ๋อใบเตย
ใบเตยใบเตยมันก็
เห็นว่าหน้าไม่เหี่ยวเลยมั้ยกินเนี่ยนี่กินสมุนไพรมาสิบกว่าปีนะ
อ๋อ
เออ
อืมกินสมุนไพรมาตลอดเลย
มันที่เต้งตึง
หน้าไม่เหี่ยวเลยมั้งเนื้อนี่แข็งปลัก
อืม ต้อยทีง่ายท้องเนี่ย ต้อยทีง่ายท้อง
ต่อยทีหงายท้อง
เดี๋ยวขอเนื้อไปสักสามกิโล แบ่งกัน
เหนือหนุนแน่นนะหนูออกกำลังมันอะซื้อไอ้นั่นมาให้ออกกำลังกายอะถีบจักรยานโอ้ยโอ้ยสวยมากซอยงี้เดือนไหมเนี่ยปาดพอดีนะ
อ่า
ลูกค้าสวยด้วยแล้วก็ช่างทำให้สวยด้วยไง ถ้าคนไหนคุยถูกคอก็คุยนั่นนะบางถ้าไม่ถูกคอใครก็ไม่คุยกับใครหรอก <laughs> บางทีก็เจอคนที่มันขัดคอก็ไม่ควร
บอกเงาเงาต้องมานั่งนี่ไงเพลินดิ
เหงาเหงาก็มานั่งกับยายนาเนี่ยคุยเพลินแต่อย่าขัดคอกันขัดคอเดี๋ยวเป็นเรื่อง
อืมเพลินเลย ฟังอย่างเดียวเพลินดิ
อืมใช่ ไม่เครียดดิ
อืม
ยายนาไม่ค่อยเครียดได้หัวเราะได้อะไรหน้าถึงไม่เครียด จะเครียดไปทำไม อย่าไปเล่นหวยอย่าไปเล่นไพ่จะได้ไม่เครียด สวยไหมคะเนี่ยโอ้โห
เหมือนเหมือนคน
อันนี้ดูเบาๆไว้ก่อนนะดูซอยนะเดี๋ยวรอบสองแล้วก็จะดูดัดสองหัวออกมานะฟาร่าออกมาจะเป็นยังไงนะคะ
เหมือนคนบางคนนะ ดูถูกใช่ไหมเหมือนไม่ก้อนนะฉันเหมือนว่าคนสมัยก่อนก็เหมือนว่าชอบกันก็ตามอะไรมาเนี้ยนะถูกใจอย่างเงี้ยเอออีคนนั้นเขาก็มีตังค์นะ
อืม เออสมัยก่อน
เขาว่าโอ้ยจะไปตามย่างไอ้อย่างคนนี้ไม่ได้ว่างั้นนะเขามาข้อกันดีๆก็เอา
อืม อ่าคนดวงมันไปอย่างนั้น
โอ้ยคนโอ้ยเขามีทองมีย่องไส้เต็มตัวหมดเลยนะอย่างคนนั้นนะเหมือนเราก็ไม่จนไม่มีอะไรจะกินเนี้ย
เดี๋ยวนี้อีคนนั้นกลับมาจนใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวนี้คนนี้ยิ่งกับเราอีกโอ้โห
เนี่ยพูดอย่างนี้ฉันรู้เลยอีคนนี้กลับมาจน
เอามามองดูไม่จืดเลยโอ้โห
เออนั่นแหละ
ว่างั้นว่าฉันนะนะว่าฉันก็ตอนนั้นก็โอ้โหแบบจนจะกินก็ไม่มีจะกิน
อืม เนี่ยตัวนี้เนี่ยสบายตอนแก่ไงคะ
อืม
เหมือนเหมือน
ทั่วก็เนี้ย
เหมือนหนูนี่แหละเดี๋ยวจะสบายตอนแก่ตอนลำบากมาก่อน
ทุกทหาร เลี้ยงเลี้ยงลูกคนเดียวทุกทหารแล้วก็ติดคุก ไปยิงเขาตายทำรองเล้าไปยิงเขาตายไอ้กองทัพพลังตี้อ่ะ
เหรอ อืม
ติดคุกห้าปีเลี้ยงลูกมาคนเดียวเออจนข้าวก็มีจะกินนะ
อืม อืมเดี๋ยวนี้อิ่มตั้งตัวหมด
โอ้โห มันลำบากแม่พวกก็ไม่มีให้กินอะไรกินโอ้โหเลี้ยงกินข้าวกับน้ำปลากับลูกสามคนสองคนนั้นนะร้องไห้ไปทุกวันเลย แบบมันแค้นอะติดผู้หญิง
โอเค อืม
บอกโอ้โหแบบสุดๆเลยว่างี้นะ ทำไม
เดี๋ยวนี้สบาย
ลำบากอย่างนี้
เดี๋ยวนี้ลูกมาเลี้ยงใช่ไหม
เออ พอนักเขานักเขาทำเงินเดือนไม่เคยให้
อืม
สักบาทก็ไม่เคยให้เออไม่เคยให้ แล้วก็ท้องท้องแก ไอ้มันแฝดใช่ไหมท้องที่สามอ่ะเขาก็ไปอยู่อรัญนู้นไปเป็นทหาร
โอเคไหม นะ สวยดี
สบาย
ตอนนี้
สบาย
แล้วแหละลูกอ่ะ
ซอยต้องใจเย็นๆค่ะมี
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไปห้าหมอ
ทำผมต้องใจเย็นมาใจร้อนไม่สวย
ครบแล้วแหละ เด็กมันจะดันขึ้นดันขึ้น
นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ
มันออกไปได้ก็ฉีดยาให้เด็กตาย
ซอยก็ไม่แพงนะคะสนใจก็มาได้ห้าสิบบาทก็สวยได้ค่ะ
ให้เด็กตายที่ละน้อยน้อยเราก็ฟื้น เออสุดๆป้าเอ้ย
มีคนมามาบอกโอ้โหทำไมทำ
แบบชีวิตของฉันทำไมมันสุดๆอย่างนี้
แหม ครึ่งร้อยก็ไม่ถูกอ่ะ
ลำบากจริงๆเลยแม่พัวอย่าคันนะไม่รู้จักอย่าคันนะ
บอกเธอชอบแพงๆเดี๋ยวฉันจะจัดให้สักสักร้อย
อย่าคันก็ว่าไง ปากโอ้โห
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะนี่เสร็จแล้วมาสวยไหมคะสวยแล้วค่ะ
เออ อะไรแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
โอ้โหซอยผมนี่ขนาดคุยแล้วเนี่ยเสร็จแล้วค่ะสวยไม่ได้เนาะ
อืมนิด
ไม่ได้
โอ้โห
ไม่ได้ผมสวยอยู่แล้วโอเค
ติดคุกเป็นทหารเลี้ยงลูกมาโอ้โห
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนี้